หัวข้อนี้อาจจะเวอร์นิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ บางคนขายวันเป็นแสนขายยังไงโอ้คลิปนี้ลูกค้าครับมันอาจจะ เน้นการเล่าเรื่องมากกว่าผมอาจจะไม่ได้เน้นสาระดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ย่อยแต่แน่นอนถ้าลูกค้าฟังมันก็จะได้ทั้งสาระและความสนุก คนที่ขายได้วันเป็นแสนเหรอที่ผมเจอจริงๆนะ ส่วนมากอ่ะมันเป็นร้านส่งไปแล้วมันเป็นร้านระดับอย่างผมไปแล้ว นะครับแต่คนที่ขายหลักหลายๆหมื่นต่อวันมีไหมมี ใกล้ตัวผมเลยเนี่ย มีร้านที่เปิดไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเราของขายวัน สองหมื่น สามหมื่น นะฮะอย่างต่ำเลยก็วันละหมื่นอย่างเงี้ยครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่ผมเพิ่งไปเปิดล่าสุดที่อยุธยา ดูแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนถนนผ่าน มันดูหลอกตาลูกค้าจริงๆตรงนั้นชุมชนเขากระจัดกระจายอยู่แล้วเส้นนั้นน่ะถนนเส้นนั้นมันต้องรถผ่านลูกค้าผมอีกท่านหนึ่งเมื่อผมค้าขายเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อน ร้านเขาอยู่สระบุรีเฮียคนนี้ก็ขายดีมากเพราะว่าขายได้วันหนึ่งเนี่ยหลัก สามถึงห้าหมื่น ตลอด ต่อวันเฮียคนเนี้ยเวลาเขามาซื้อของผมเนี่ยเขาก็จะมารับ กล่องล้อกล่องที่มันเป็นกล่องฝาปิดล้อเลื่อน ผมอะรับทีร้อยใบสองร้อยใบยอดบิลไม่เคยต่ำกว่า สามหมื่น ซื้อของผมที เฉพาะพลาสติกอย่างเดียวพลาสติกชิ้นใหญ่นะฮะไม่ใช่ยี่สิบอย่างเดียวด้วยร้านแกอยู่ปากช่อง คนนี้ก็ขายได้ระดับวันละ สามถึงห้าหมื่น นะครับ จะซื้อชอบซื้อเข่งใบใหญ่ๆบ้างแหละรถก็รถกระบะคันเก่าๆเนี่ยวิ่งมาจากปากช่องมารับอาทิตย์ละครั้ง ซื้อครั้งหนึ่งสามถึงห้าหมื่นพอรู้จักกันก็ถามเออแกเป็นยังไงขายเป็นยังไงบ้างขายได้วันหนึ่งเนี่ยสามถึงห้าหมื่น อย่างต่ำก็ถ้าใครอยู่ปากช่องจะรู้จักร้านนี้ดีใหญ่ที่สุดในปากช่องแล้วแต่ผมคงอ้างชื่อลูกค้าในไลฟ์มากไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้โทรขออนุญาตก่อนคือผมจะก็จะไม่ก้าวล่วงลูกค้าเนาะแต่ยืนยันว่าทั้งข้อมูลทั้งหมดเป็นความจริงนะครับ หรือว่าลูกค้าที่โลตัสรังสิต ที่ผมเคยเปิดไว้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ก็ขายได้วันละหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตร้านที่จะขายดีเนี่ยคือหนึ่ง ของเยอะร้านที่ผมพูดมา สามสี่ ร้านเนี่ยไม่มีร้านไหนที่ของน้อยเลย นะครับลูกค้า ของเยอะหมดของเจ๊กนกรัฐอันนี้ผมเอ่อไม่ได้ขออนุญาตเจ๊นะแต่ด้วยว่าอยากโฆษณาให้เจ๊นะหน้าวัดทองจันทร์ตรงอยุธยาตรงแถววังน้อยเนี่ยที่ขายได้เยอะก็ของเยอะเฮียที่เป็นลูกค้าผมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วไม่ได้เจอกันนานมากแล้วที่บอกว่าอยู่ไกลๆก็ เอ่อ วันละ สามถึงห้าหมื่นเนี่ยก็ของเยอะแกเคยเอารูปมาให้ผมดูอ่ะ มีห้าห้องอ่ะแล้วของล้นออกมาริมฟุตบาท คือเห็นร้านอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแกขายส่งด้วยนะ ทุกวันนี้ก็คงวันเป็นแสนแล้วมั้ง แล้วก็ร้านที่ผมไปดูล่าสุดที่ผมจะไป renovate เนี่ยร้านนี้ไม่ต้องบอกกับทางดงทางเดินอะของแน่นแต่ลูกค้าจัดการได้ดีนะครับแล้วก็ในชีวิตผมเองเนี่ยแต่ก่อนเคยวิ่งขายของมาก่อนแล้วพูดง่ายๆเคยเป็นเซลล์ที่บ้านผมเคยวิ่งไปขายของแถวที่หนึ่งเป็นร้านที่ผมเข้าไปครั้งแรกแล้วแบบตกใจเพราะตอนแรกคิดว่ามันเป็นร้านส่งแต่เข้าไปคือร้านปลีก เป็นร้านปลีกที่เป็นโกดังใหญ่มากลูกค้าผมวิ่งทั่วประเทศไม่เคยเจอร้านไหนที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วเป็นร้านปลีกยี่สิบผมอะกล้าพูดเลยว่าร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ผมกล้าพูดเลยว่ามีทุกอย่างพื้นที่เขาเนี่ยประมาณไร่หนึ่งแต่ขายปลีกผมจำชื่อร้านนี้ไม่ได้เนี่ยลักษณะของร้านที่จะขายดีคือของจะเยอะ แน่น คุณเชนพูดแบบนี้หมายถึงเปิดร้านต้องลงของเยอะๆใช่ไหม เอาแล้วถ้าเราทุนน้อยอ่ะเราก็คงขายไม่ได้เยอะเท่านั้นหรอกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนมากนะผมย้อนให้ดูเลยทั้งห้าเคสเนี่ยที่ผมพูดยกตัวอย่างมามีแค่เคสเดียวที่ของเยอะแล้วเปิดปุ๊บขายดีเลยก็คือเคสของที่อยู่ที่อยุธยาแล้วก็เป็นแฟรนไชส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเรา วันแรกอะที่เขาลงอะของมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกเขาก็ลงเนี่ยคูหาเดียวขยายเป็นสองคูหาสามคูหาสี่คูหาห้าคูหาจนของมันเยอะเพราะร้านเหล่านี้สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องหมายถึงอะไรเปิดคูหาหนึ่งก็เป็นคนที่ประหยัดเก็บหอมรอมริบดูค่าใช้จ่ายดีละเอียดสินค้าเสียนิดเสียหน่อยรีบแก้ไขเอาไปเปลี่ยนพูดง่ายๆก็อยู่ที่การบริหารของเขาไม่ใช่อยู่ดีเขาเปิดมาปุ้มขายได้วันละแสนไม่มีฮะส่วนมากแล้วก็คือการบริหารจัดการจากเล็กไปใหญ่แล้วเขาก็ค่อยๆเก็บลูกค้ามาจากวันละ ห้าพัน เป็นวันละหมื่นเป็นหมื่นห้าเป็นสองหมื่นทุกร้านเลยที่ผมพูดมายกเคสมาให้ลูกค้าฟังเลยฉะนั้นถ้าคุณอยากขายดีขายได้วันละแสนขายได้วันละห้าหมื่นขายได้วันละสามหมื่นคุณทำยังไงเริ่มจากวันนี้ลูกค้าครับเรากลับมามองเราก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราประหยัดได้บ้างมีอะไรที่เราลดได้บ้างลดต้นทุนได้บ้างซื้อสินค้ายังไงให้ได้ถูกลงนะครับทำยังไงให้เราเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อยได้มากที่สุดอย่างของทัดดาวเรามีช่วยลูกค้านะครับอย่างเช่นเรามีเซลล์เข้าหนึ่งลูกค้าการเซลล์เข้าดียังไงเซลล์เนี่ยจะละเอียดตรงที่เราไปเช็คของให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาเช็คของสอง เราไปส่งให้ฟรีแล้วสามพิเศษไปกว่านั้นเราไปส่งให้ฟรีแล้วเราไปจัดร้านให้ด้วยในครั้งต่อๆไปมันดีอย่างนี้ลูกค้าแต่ว่าต้องบอกว่าบริการจัดร้านเนี่ยมันเพิ่งจะมีแค่ กรุงเทพปริมณฑลนะครับเนี่ย ลูกค้าก็ประหยัดเอาอย่างนี้แทนที่ลูกค้าจะต้องวิ่งมาเลือกสินค้าเองแบกกลับไปเองค่าน้ำมันอาทิตย์ละพันสี่อาทิตย์สี่พันลูกค้าก็เก็บได้ละสี่พันเอาไปลงของดีกว่า อ่ะอันนี้คือไอเดียนะผมไม่ได้หมายความลูกค้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะผมแค่เสนอไอเดียเห็นไหมลูกค้าจากจุดเล็กจุดน้อยค่าเช่าโอ้ยค่าเช่าเรื่องยาก <laughs> ไม่ค่อยมีเจ้าเจ้าของที่ที่ไหนอ่ะอยากลดค่าเช่าไม่มีมีแต่จะขึ้นยิ่งเห็นเราขายดียิ่งขึ้นเป็นธรรมชาตินะลูกค้าแต่ลูกค้าครับ ค่าเช่าเนี่ย มันก็ประหยัดได้นะประหยัดได้ตั้งแต่เริ่มที่ลูกค้าจะเข้าไปลูกค้าเช่าที่ไว้สักไร่นึงอ่ะแต่ใช้จริงๆครึ่งไร่เท่ากับอีกครึ่งไร่เนี่ยเสียค่าเช่าฟรีเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะบอกก่อนที่จะลงทุนเสมอๆ สอง ค่าลูกน้อง ลูกน้องเยอะไปไม่ดี ไม่มีลูกน้องเลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งถ้าเปิดร้านใหม่นะ ใช้ลูกน้องเลยเนี่ยอันตรายมาก เสี่ยงโดนโกง เสี่ยงโดนทุจริต เราควรที่จะ save ลูกค้าครับ save ค่าใช้จ่าย แล้วก็ save ไม่ให้โดนทุจริต ก็คือเฝ้าร้านเอง หรือให้คนในครอบครัวมาเฝ้า นะครับ แต่ดีที่สุดก็คือเฝ้าเอง ถ้าธุรกิจนี้เราไม่เก่งจริง หรือเรายังไม่เก่งนะครับ เราควรเฝ้าเองก่อน ไม่ว่าธุรกิจอะไร จะไปขายอาหารขายอะไร คุณต้อง อยู่กับมันก่อน จนคุณรู้ตื้นลึกหนาบางแล้ว สองสาม ปี คุณค่อยปล่อย ต่อมานะครับ ร้านที่ขายดีมันมักจะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันอีกนะของเยอะทำเลดี เรื่องที่สอง ต่อให้ลูกค้าเปิดโกดังเป็นไร่เลย ลงทุนสักสิบล้าน แต่ร้านลูกค้าอยู่บนดอย ดอยที่ไม่มีคนอยู่ ส่วนคนเนี่ยอยู่ด้านล่างหมด <laughs> ใครจะวิ่งขึ้นไปซื้อ มันยากนะ คือทำเลลูกค้าของเยอะทำเลดี อันนี้คือตัวแบบหลักๆเลยอะอย่างที่โลตัสรังสิตลูกค้าผมคนนี้ก็โลตัสนี่ทำเลดีมากทำเลแบบ ผมเน้นเล่าเรื่องนะวันนี้ครับ แถวปทุมเนี่ยทุกโลตัสไม่ว่าเล็กใหญ่ มีร้าน ยี่สิบ หมด ผมกล้าการันตีเพราะผมออก survey หมดแล้ว เพราะโลตัสคือจุดยุทธศาสตร์ของร้าน ยี่สิบ ที่ดีมากลูกค้า ทำเลดีลูกค้าสำคัญมาก คือคนมันต้องเยอะ เยอะไม่พอแล้วคนมันต้องเยอะแล้วพร้อมจะซื้อด้วย มันต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มันถูกต้องนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องก็คือ อย่างเช่น ยี่สิบ เราจะเอาไปขายกับไฮโซหน่อย เขาก็อาจจะเข้าน้อย แต่ ยี่สิบ เปิดตรงไหนอะขายดี เปิดอยู่กับคนรายได้น้อย ยิ่งแรงงานพม่าขายดีมากลูกค้า แต่ลูกค้าครับจริงๆแล้วร้านที่จะขายดีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้หรอก มันมีวิธีอื่นที่จะทำให้เราขายดีได้ ของแปลก อย่างลูกค้าเคยเจอไหมร้านที่ไม่ใช่ ยี่สิบ บาทเลยนะ แต่ขายแต่ของแปลกๆแล้วขายดี อย่างเช่น ร้านที่เด่นๆเรื่องนี้เลยก็คือร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสอง เน้นแต่ของแปลกอย่างเดียว คือบางอย่างคนไทยไม่ใช้ด้วย แต่ผมชอบไปเดิน เออมันแปลกว่ะ อันนี้คือตัวอย่างของร้านของแปลก แล้วขายดี คือแปลกอย่างเดียว บางที่ก็ไม่ได้เยอะ บางที่ก็เยอะ แล้วเวลาผมประเมินลูกค้าเนี่ย ผมประเมินให้มันเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะ ไม่ใช่จะบอกว่าชี้เข้าโลตัสเข้าบิ๊กซีเข้าตรงนู้นตรงนี้อย่างเดียว ผมจะดูกำลังทุนลูกค้าด้วย สิ่งที่แย่กว่าก็คือ ถ้าลูกค้าไปเปิดในโลตัสได้จริง แต่เงินติดตัวเหลือศูนย์บาทอุบัติเหตุขายไม่ดีขึ้นมานี่ผมซวยเลยนะ ฉะนั้นผมก็จะแนะนำตามแบบของตัวลูกค้าอยู่แล้วว่า คือคนนี้ดูแล้วทุนเขาแสนหนึ่ง ผมจะแนะนำไปเข้าทำเลดีๆ ก็ไม่ได้ ทำเลดีมันก็จะต้องคู่กับคนที่สายป่านยาวเงินสำรองสูง มีสักสี่ห้าแสนนะไปเลยครับโลตัส เขาบอกว่าเวลาจะซื้ออสังหา เราต้องรู้มูลค่าที่แท้จริงของมัน แล้วเราค่อยซื้อ มันถึงจะขายได้ราคา อย่างเช่นว่ามูลค่าจริงๆมันล้าน มันควรจะเป็นล้านหนึ่ง แต่ป้ายมันติดอยู่แปดแสน แต่เรามองออกว่าตรงนี้จริงๆมูลค่ามันควรจะเป็นล้านหนึ่ง แต่เราสามารถซื้อได้ที่ราคาแปดแสน อย่างเงี้ยให้รีบซื้อ แล้วต่อไปอ่ะ อนาคตราคามันก็จะขึ้นเป็นล้าน ล้านสอง ล้านสาม แล้วก็ไปขายช่วงนั้น ต้องมองให้ออกว่า มูลค่าหรือคุณภาพที่แท้จริงของทำเลตรงนี้มันควรจะเป็นเท่าไหร่ อยู่ที่สายป่านของแต่ละคนเลยนะฮะ ทำเลดีค่าเช่าแพงแล้วก็แพงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนบอกเดือนละหมื่นแพง บางคนบอกเดือนละสองหมื่นแพง แต่อย่างลูกค้าผมเนี่ยอยู่โลตัสรังสิตเนี่ยค่าเช่าที่เดือนละเจ็ดหมื่นแพงไหมทุกคนตอบแพงแต่พอผมบอกว่าเขาขายได้วันละสองหมื่นเดือนละหกแสนไม่แพงเห็นไหมลูกค้าฉะนั้นทำเลแพงไม่แพงอ่ะ ตอบไม่ได้มันอยู่ที่ว่ามันดีไม่ดีด้วยจะใช้คำว่าทำเลมันคุ้มค่าหรือเปล่าถ้าสายป่านยาวนะมีเงินสำรองนะครับเอาไปเลย แพงก็ช่างมันสิถ้ามันขายดีขนาดนี้ <laughs> ถูกไหมครับ อ่ะเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ จริงๆคนที่จะเปิดเนี่ยหลายคนเลยเนี่ย อันนี้ก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะพี่เห็นน่ะไอ้ร้านนั้นน่ะอยู่ข้างๆบ้านพี่อ่ะตอนแรกคูหาเดียวแป๊บหนึ่งก็สองสามคูหาลูกค้าครับเขาอะทำคนแรกเขาอาจจะสองสามคูหาแต่เราไปทำอาจจะไม่ได้ขยายอย่างนั้นเพราะเขาเก็บลูกค้าประจำไปหมดแล้วแล้วเราจะไปดึงไปแย่งกับเขาเนี่ยมันต้องใช้ทุนใช้ทรัพย์เยอะฉะนั้นเวลาผมจะแนะนำลูกค้าน่ะคู่แข่งเนี่ยมีได้ไหมมีได้แต่เราต้องคำนวณดีๆว่าคนในพื้นที่เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะถ้าคนในพื้นที่มีมากแล้วร้านคู่แข่งเราเนี่ยจุดอ่อนเยอะอย่างเช่นบริการไม่ดีร้านรกขายสินค้าหลายราคาไม่ติดป้ายราคาทำเลยฮะถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเรามีทุนสู้กับเขานะทำเลย นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่ง ร้านที่ขายดีเนี่ยที่ผมเจอเยอะๆเลยนะ มักจะเป็นคนแรกที่ทำในพื้นที่นั้นทำก่อนใครแน่นอนลูกค้าครับถ้าอำเภอคลองหลวงเนี่ยทัดดาวมาเปิดที่แรกเนี่ยโอ้ รวย ทำก่อนได้ก่อน อย่างเช่นผมไปดูที่หนึ่งตรงคลองหกเนี่ยทำเลสวยมากเข้าออกทุกวันเพราะว่าผมไปฟิตเนสตรงนั้น แล้วผมชี้ตึกตึกหนึ่งค่าเช่า สองหมื่น ผมคุยกับแฟนผมบอกทำเลตรงเนี้ยร้านยี่สิบน่าเปิดมากเลยนะว่างอยู่หกเดือนแล้วเดือนที่หกผมบอกคุณเราต้องเปิดแล้วนะตรงเนี้ยเดือนที่หกพอโทรไปถามอ๋อมีคนจะมาเปิดแล้วค่ะ เปิดร้านยี่สิบบาท เรียบร้อย <laughs> เนี่ยคือที่ผมเจอด้วยตัวเองนะฉะนั้นทำก่อนได้ก่อนครับลูกค้าทำก่อนก็ไม่ต้องแข่งกับใครการแข่งกับใครมันเสียยังไง มันต้องลดราคาแข่งเสียกำไรเสียสุขภาพจิตพอขายดีขึ้นปุ๊บเราเอาอะไรมาขายร้านนั้นก็เริ่มก๊อปทำก่อนได้ก่อนอย่าเพิ่งให้มีคู่แข่งลูกค้าฉะนั้นเวลาลูกค้ามาปรึกษาผมเนี่ยถามว่ามีคู่แข่งมีได้ไหมมีได้แต่ต้องวิเคราะห์ให้ดีถ้าแบบจะเอาอยากได้ตรงนี้จริงๆนะ แต่ถ้าไม่ได้อยากได้จริงๆลองเปลี่ยนลองดูที่ที่อื่นไหม นะครับแล้วมีคู่แข่งเนี่ยก็ต้องดูว่าคู่แข่งน่ากลัวไหมแต่ถ้าคู่แข่งเจ้าเล็กเจ้าน้อยไม่เป็นไร ถ้าแน่ใจว่าเราจะเปิดแล้วดีกว่าไม่เป็นไรอย่างทัดดาวลูกค้าจะพูดหลายคนบอกว่าอยากเปิดกับทัดดาวเพราะว่าร้านสวยกว่ามันไม่เหมือนร้านแต่ก่อนร้านแต่ก่อนมันก็จะรกๆแล้วก็สินค้าเนี่ยจะขายหลายราคาพี่ก็จะทำแต่ยี่สิบบาทอย่างเดียวก็หาจุดเด่นขึ้นมา เนี่ยวิธีที่จะชนะคู่แข่ง หรือบางร้านก็บอกว่าพี่ไม่ขายแต่ยี่สิบแต่พี่จะขายราคาอื่นด้วยแต่พี่จะติดป้ายราคาให้ชัดเจนและแยกโซนให้ชัดเจนอย่างนี้ก็ได้สามเรื่องครับลูกค้าก่อนจากลากันไปนะครับหนึ่ง ของต้องเยอะนะครับจะจะเอาวันละรายได้วันละหลักแสน ของเยอะสองทำเลต้องดี สามนะครับลูกค้า คุณต้องทำก่อน หรือไม่คุณก็อย่ามีคู่แข่ง นะครับทำยังไงก็ได้สามเรื่องสามตัวนะครับดูแลให้ดี อันนี้คือเอาจากประสบการณ์เพราะวันนี้ไม่มีสาระเยอะเล่าเรื่องเยอะนะครับ อ่ะ ขอตัวครับลูกค้าวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ